ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง แนะนำห้า map ใหม่น่าเล่นที่คุณไม่ควรพลาดนะครับผม Dead Rails map แนวผจญภัยและเอาชีวิตรอดที่อยู่ในทะเลทราย โดยให้ผู้เล่นตั้งทีมกัน แล้วขึ้นรถไฟเพื่อขับไปตามทางนะครับ และคอยเอาตัวรอดจาก monster ข้างทางนะครับผม และยังต้องคอยเติมเชื้อเพลิงให้รถไฟ เพื่อที่รถไฟเราจะได้ไปต่อได้นะครับ แถมตัว map ยังมีอาชีพให้เลือกเล่นเลือกซื้อหลายอาชีพมากๆนะครับผม โดยใช้เงินแดงในการซื้อนะครับ เป็น map ที่ค่อนข้างสนุก ยิ่งเล่นกับเพื่อนเยอะๆยิ่งสนุกนะครับผม Blue Lock Rivals map แนวฟุตบอลที่ทำมาจากอนิเมะชื่อดังอย่าง Blue Lock นะครับผม โดยตัว map จะให้เราเล่นเป็นทีม ห้า วี ห้า นะครับผม และจะมีสไตล์ในการเล่นให้สุ่มหลากหลายแบบเลยนะครับ เอฟเฟกต์สวยเล่นแล้วเบียวเลยทีเดียวนะครับ อาโซแลต map แนวฟุตบอลที่ทำมาจากอนิเมะชื่อดังอย่าง Blue Lock นะครับผม เหมือน map ตะกี้เลย โดยตัว map ก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับผม เล่นเป็นทีม ห้า วี ห้า และมีสไตล์ให้สุ่ม แต่ที่แตกต่างกันจะเป็น gameplay นะครับผม โดย a s o l a t เนี่ย gameplay เขาจะค่อนข้างเล่นยาก แล้วก็เล่นเร็วกว่า map Blue Lock Rivals ค่อนข้างมากนะครับผม Basketball Zero map บาสที่ทำมาจากอนิเมะชื่อดังอย่างคุโรโกะนะครับผม โดยตัว map เนี่ยเขาก็จะเล่นเป็นทีมนะครับผม ห้า วี ห้า ตัว map จะมีการสุ่มสไตล์การเล่นและโซนด้วยนะครับผม ทำให้มีการเลี้ยงและการชูตที่ไม่เหมือนกันนะครับ gameplay เล่นสนุกแถมมี ulti เท่ๆกดใช้ด้วยนะครับผม ตัวแอนิเมชันทำออกมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ Volleyball Legends map แนววอลเลย์บอลที่ทำมาจากอนิเมะชื่อดังอย่างไฮคิวนั่นเองนะครับผม โดยตัว map เนี่ยจะให้เราเล่นเป็นทีมนะครับผม หก วี หก ตัว map จะมีการสุ่มสไตล์การเล่นความสามารถพิเศษด้วยนะครับผม แต่ละสไตล์เนี่ยก็จะมีค่า stat ที่ไม่เท่ากันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ห้า map ใหม่ที่คุณไม่ควรพลาดนะครับผม ใครชอบ map ไหนก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับ ถ้าผมพูดผิดตรงไหนไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องใหม่ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ